มาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะ มิ้งจังสอนภาษาญี่ปุ่น เรียก Mingkysensei ก็ได้ค่ะ
こんにちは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 こんにち
こんにちは皆さんสวัสดีค่ะทุกคน มิงเดส ชื่อมิงค่ะ หากว่าเราเจอกันครั้งแรก はじめまして ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ อักษรภาษาญี่ปุ่นมีทั้งหมด สาม แบบ ฮิรางานะ คาตาคานะ และคันจิ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เรามาเริ่มเรียนจากฮิรางานะกันเลย มาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะ Let's learn Japanese เรามาร้องเพลงกันนะคะ มิ้งจังแปลงร่าง
あいうえおかきくけこさしすせそたじつてとなにぬねのはひふへほまみむめもやゆよらりるれろわおんらりるれろわおん。
ร้องตามกันนะคะ
あいうえおかきくけこさしすせそたじつてとなにぬねのはひふへほまみむめもやゆよらりるれろわおんらりるれろわおんあいうえおかきくけこさちすせそたじつてとなにぬねのはひふへほまみむめもやゆよらりるれろわおんらりるれろわおん。
เห็นไหมคะภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียว ใครนะคะที่อยากจะให้ Mingkysensei มาสอนภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อ
Facebook TikTok Instagram YouTube ไลน์ แอด ใครนะคะที่อยากจะสมัครคอร์สหรือจะสั่งซื้อครีมกันแดดหรือคอลลาเจนจากซากาทะนะคะ สามารถสั่งซื้อในเพจหรือ ไลน์ แอดได้เลยค่ะ บ๊ายบาย จ้า มาตาเนะ